สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม Letter TV ผมแพทเครซี่คนเดิมไม่เคยเปลี่ยนนะครับ แต่ช่วงนี้ไม่ได้ cast นะ ขออภัยด้วยไม่ได้ไป cast กับพวกบุ๊กไอ้บุ๊กอ่ะ เออ นะผม ก็ไม่ต้องแปลกใจหรอกครับ เพราะ channel นี้เป็น channel ของผมสองคนนะครับ อ่าผมกับ ผมกับบุ๊กนะ กับไอ้บุ๊ก นะ ก็ไม่อยากจะพูดเกี่ยวกับเรื่องนั้นมาก ก็ เรามาอยู่กับ เกมนี้ดีกว่ามา เป็นเกมที่ผมหา ไม่ใช่หาดิ ไปเจอมา เออ เห็นว่ามันน่าสนุก ก็เลยลองโหลดมาเล่นดู แต่ก็สนุกจริงนะ เล่นไปก็เพลินๆอ่ะ เออ ไม่ไม่ได้ไม่ได้แบบ ติดอะไรมากก็เพลินๆนะ ผมก็เพิ่งเล่นเหมือนกันแหละ เดี๋ยวเผื่อบุ๊กมาเห็นไง จะได้แบบ มาเล่นด้วยอะไรอย่างงี้ นะ <laughs> โอเค ชื่อเกม ชื่อเกมนี้ ชื่อเกม Hearth HearthStone นะครับ เป็นเกมของ Battle dot net นั่นเอง อืมนะ เราก็ไม่พูดอะไรมากละ เราก็กดเข้าเกมไปเลย ผมชอบเล่นกับคนมากกว่า เนี่ยครับ เป็นเด็กนะครับ เป็น เป็นเกมแนวแบบ การ์ดอะ สู้กันอะ เออ สนุก มานี่ ไม่ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับ กดเลยครับ หาห้อง เดี๋ยว อ่า เดี๋ยวผมตัดไปช่วงได้เลยแล้วกันครับ อาจจะ หานานหน่อยนะ โอเค ผมตัดไปช่วงนี้เลย ไปเลย
เจน
อ่า โอเค
พบกับ
มาแล้วครับ
มาลฟีเรียน
ได้แล้ว
ข้าต้องปกป้องธรรมชาติ
รนหาที่เองนะ
เนี่ยครับ มัน มันมีเสน่ห์ของมันอะเกมเนี่ย มันพูดแบบ เออ มีเสน่ห์จริงนะ นี่คือการเลือกให้เอาการ์ดเนี่ยเข้าไปกับใน กับในนี้แล้วก็จั่วใหม่อ่ะ อ่า ใช่ นี่ให้ได้เลเวลน้อยมาเรา โอเค เราคงจะได้เปรียบอยู่แหละ นะ อาจจะกระตุกกระตุกหน่อย
เสร็จแล้ว
อืม ไม่มียู ไม่มี unit เลยอะ ไม่มี unit ที่จะลงได้เลย ขอเวลาแป๊บ ปิดการตอบโต้
หนึ่งสองหนึ่งศพ
อื้อหือ เปิดฉากแล้วไหม โอเค ลง unit ไปก่อน
เสร็จแล้ว
<coughs> ก็ไม่ใช่ว่าจะน่าเบื่อนะครับเกมเนี้ย เล่นแบบชิลๆไปนะฮะ ถ้าคนเล่นเป็นก็จะแบบยังไงอะโหด ส่วนมากเกมนี้เขาจะเติมกันนะครับ ผมเพิ่งเล่น ผมยังไม่เติม ฮะ นี่มันใช้คนมันใช้ตีได้เลยเหรอ เพิ่งรู้อ่ะ
ทำแบบนั้นไม่ได้ ทำแบบนั้นไม่ได้
ไม่นะ ไม่มีพลังโจมตี โอ้โห โคตรช่วยอ่ะ โอเค ออกมาแล้วกัน ป้องกันก่อน โอเค ช่วงแรกๆเราอาจจะแบบ ดูนิ่งๆนะครับ เราเป็นเมด เมดเวท เออ ใช่ใช่ เด็ก เด็กเมดเวท เอ้ย ได้คริสตัล โอ้ย บ้า เอ้ย เพิ่มไปสี่ เอ้ย หรือว่ามันยังไม่ได้ใช้วะเมื่อกี้ น่าจะยังไม่ได้ใช้นะ อ่า โอเค
ทุบหนักอย่าให้มันตั้งตัว
เฮ้ย ไม่น่าลงเลยอ่ะ โอ้เสียดายว่ะ ช่างมันไม่เป็นไร ตีเลยกัน
เสร็จแล้ว
โอเค นะ อ่ะ เลือกนานยังวะ เฮ้ย เฮ้ย ดูของเราของเราก็มี มันเด็กผสมเหรอวะ น่าจะผสมละ อืม เลือดมันเหลือหนึ่ง เนี่ยครับ จุดเลือด นี่คือพลังโจมตีนะครับ นี่คือหมายถึงว่ามานาที่เราจะสามารถลงได้ เนี่ยดูข้างบนเนี่ย จากข้างบนเนี่ย เห็นปะ มันจะมีสีฟ้าเนี่ย อยู่บนเนี่ย ข้างบนเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย เรา เอ่อ อืม
แบบนี้ดีไหม
ไม่ดีว่ะ เอาแบบนี้ดีกว่า โอเค
จัดการเลย
เฮ้ย เราตีนี่ก็ได้
เสร็จแล้ว
โอเค เพราะถ้าเราไม่ตี unit มันตีแบบ เลือดเราลดเยอะไง เราต้องใช้กลยุทธ์ด้วยเกมเนี้ยก็เหมือนการ์ดยูกิที่ผมบอกไปแหละ นะ อาจจะใช้ความคิดหน่อย ยาก <laughs> อัดใครเล่นก็ แอดผมมาได้นะครับไม่ได้ยิง ผิดพลาดอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ อ่า มาลงมาเลย เจ็ดเดี๋ยวนะ แล้วเจ็ดตีเข้าสองมันเหลือสาม อ่าไม่คุ้มว่ะตีตรงเลยนะ
เสร็จแล้ว
ยี่สิบสี่กับยี่สิบเจ็ดเลือดเราเหลือยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสี่ อืมนะ โอ้โหฟื้นฟูพลัง บวกสองด้วย ไอ้เหี้ยเป็นโกงว่ะ <laughs> อยากได้อ่ะ
หนึ่งสองหนึ่งเจ็ด
อยากได้อยากได้อยากได้ เราต้องเล่นให้เลเวลแบบสูงๆนะครับมันจะทำได้ สงสัยคุณ
บุกหนักอย่าให้มันตั้งตัว
อ่ามีสาม เอ่อ อืม ไม่ได้ว่ะ ตี ตีนี่แล้วกันฮะ เหลือสามโอเค ใช้ไปเลย อ้าวอย่าอย่าเพิ่งค้างสิหนูเว้ย
เสร็จแล้ว
โอ้ โหย ลำบากแท้ เออว่ะเรามี มีได้ดู อีบ้าเอ้ยเสียดายว่ะ เอออืม มันมันก็ใช้ความคิดนานนะ เออนะเฮ้ยใช้ความคิดนานเหมือนกันนั่นแหละ เนี่ยมันเอาตัวนี้ตีตัวนี้ เราก็ตายมันก็ไม่ตายเลือดมันลดแค่สองไง ต้องดูเลือดด้วยนะครับ
โมงเลยอ่ะ
ออกเกอร์ ออกเกอร์
เวลาไม่เคยคอยผู้ใด
โอ้โหโอ้โห เลือดเท่ากัน เฮ้ยจบการ์ดสองใบมาแล้วว่ะเอาว่ะ มาแล้ว ไอ้บ้าเอ้ย โอ้ ไม่ได้อะ ตัวนี้แล้วกัน เสกเป็นแกะแม่ง แม่ หลับไปก่อนนะจ๊ะ เอ่อ ตีนี่ก่อนแล้วกัน โอเค
เสร็จแล้ว
จบ เราจะแพ้นะเนี่ย ถ้าเราไม่ได้การ์ดแบบ เลเวลห้าขึ้นมา
พวกมันไม่ทันรู้ตัวแน่
กูว่าแล้วชิบหาย so shit man ไม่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  บอกพลังโจมตีพลังชีวิตให้กับมินเนี่ยน โอ้โหหกเลยเหรอ โอ้โหแม่งต้องตีตัวนี้ด้วย เอ้ย โกงไปเปล่าเนี่ย โกงเลยไหม โอ้ตายละ โอ้โห โอ้โห <laughs> ว่าแล้วแพ้แน่นอน เอ้ยเอาว่ะเอาว่ะ
พร้อมออกศึก
ข้าสามารถตีทะลุ
เอาดาบไปกิน
ทะลวงได้ไหม ไม่ได้ เอ่อใช้น้ำแข็งก่อนแล้วกัน จะกระตุกสิ จงแตกไปซะ นั่นแหละ
เอาดาบไปกิน
อ่าคัดต้องตีเจ้านี่ คัดต้องลง โอเคจบ ลำบากว่ะสู้ไม่ได้มันตีแบบตรงๆเราก็ก็เกือบตายอ่ะ ถ้าเธอนี่มันไม่ได้ unit แบบเลเวลสูงๆแล้วก็สามารถนี่ได้ เอ้ยเหี้ย ไอ้โชค เนี่ยครับ เนี่ยมันจะสามารถตีเราได้ โหมีมีเกาะอีกสามอัน ไอ้บ้าเอ้ย เข้าสามแล้วน่ะโอ้โห อือหือ อือหือเหลือหก ครับผม คงต้องยอมใช่ไหม
เวลาไม่เคยคอยผู้ใด
โอ้ยลำบากว่ะ นี่ไง กว่าจะมาไอ้บ้า
พวกมันไม่ทันรู้ตัวแน่
กู กูจะตายอยู่ละ
เสร็จแล้ว
จี จี ครับ รอบนี้ นะ <laughs> รอบนี้เราก็แพ้อีกแล้วล่ะ เราเราเราพิมพ์ได้ไหม จี จี ได้ไหม คุณไม่มีเพื่อนออนไลน์อยู่ในขณะนี้ อ๋อ พิมพ์ไม่ได้ สี่ ห้าเลยเนี่ย ถ้ามันตี อ๋อ มันตีได้แค่นี้อยู่มา เหลือสอง สงสัยต้องตีอ่ะ ไม่ไหว
ข้าเอง
คงต้อง จี จี แหละครับ นะ
ข้าเอง
จี จี โอเค รู้ผลกันละ โอ้โห จี จี ดับเบิลยู พี ครับ เรียบร้อย จี จี ดับเบิลยู พี นะครับเวลขึ้นด้วย นะ วันนี้ ก็ ไม่มีอะไรละ เล่นให้ดูเฉยๆรอบนึง อาจจะ ชวนเพื่อนๆเล่นกัน นะ แพ้แพ้เราแบบ จี จี ดับเบิลยู พี อ่ะ เวลเพย์เลยอ่ะ นะ ก็สำหรับวันนี้ ก็ ขอลาไว้ แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม เจอกันครั้งหน้า นะครับ เจอกันครับผม